นวันนี้เรามาอยู่กันในเกม Fight Stickman The Fight นะครับนะ โอเค กด ซึ่งผมเล่นมาเยอะแล้วแหละ ผมเล่นมา 33 ด่าน พระเจ้าเล่นได้ไงวะ แน่นอนถ้าคุณอยากได้ด่านพวกนี้ คุณต้องเล่นเกม เหลือตรงนี้ก่อนแคมเปญนะครับนะ คุณต้องเล่นแคมเปญ หรือโหมด View As ก็ได้นะครับนะ View As คือจะเป็นการเนี่ยคือ จะว่ายังไงดี ตรงนี้นะครับนะ ถ้ากดตรงนี้คือมันจะเป็นการปรับแต่งยาไปกดเลยนะครับนะ แล้วถ้ากดตรงเสื้อตรงนี้นะครับนะ มันจะเป็นการปรับแต่งตัวละครเรานั่นแหละ นะคือ นั่นแหละ มีขาวกับดำนะครับนะ เดี๋ยวนะ ผมซื้อมา2ชุดเลยเหรอ ผมจะไม่ได้แฮะว่าผมซื้อมา2ชุด นั่นแหละนะครับนะท่านผู้ชม แล้วก็ถ้าเราอยากได้ไอ้ของไอ้พวกเนี้ย เราก็ต้องดูโฆษณาหรือไม่ก็ผ่านแคมเปญแล้วก็ต้อง มีเงินเยอะๆนะครับนะถึงจะมาซื้อไอ้พวกนี้ได้ โอเค นะครับนะโอเคกดเพลย์ตรงนี้นะครับนะ
5 4 3 2
เอา ผมลืมบอกไปนะครับนะเกมนี้มีโฆษณา ผมลืมสนิทไปเลยว่าเกมนี้มีโฆษณา
แต่เขามี5เมนูใหม่จาก Sizzler
โอเคนะครับนะ ผมลืมบอกไปเลยเกมนี้มีโฆษณา มานี่มาคำน้อย มานี่อย่านะครับนะ โอเค วู แก มานี่เลยไอตัวน้อย แกก็ไม่ได้แค่กระสอบทราย ฉันไม่ยอมหรอกเว้ยจะฆ่าแก นี่แน่ หลับตาสนิท เดี้ยงทั้งคู่นะครับนะ <laughs> เดี๋ยว มันต้องแต้มเท่าเทียมกัน ต่อยหน้าเดี้ยงไปดิ มานี่ ต่อยหนึ่งทีนะครับนะ ศึกตัดสิน สีดำชนะนะครับนะ เอ้า เกรย์เหรอ อันนี้มันสีดำสีดำเหรอ แต่มันทำไมเขียนว่าเกรย์ท่านผู้ชม หรือสีเทา ไม่รู้สีท่านผู้ชมนะ ดูนี่ เบงตั้งกาจะต่อยกันอยู่แล้ว ตีข่าวเดียง ครับนะ มันเกมมันจะเป็นอย่างนี้แหละ อันนี้ coming soon อยู่ coming soon อยู่ ไม่รู้ว่าผู้พัฒนาเนี่ยเขาจะพัฒนาไปถึงไหนกันนะครับ พัฒนาถึง อันนี้มีด่านบอสด้วยแฮะ โอเค เรามาเล่นเกมอื่นกันดีกว่า เล่นเกมไหนกันดีท่านผู้ชม อันนี้ต้องกันง่ายๆ Melon Playground โอเคนะครับนะ กดที่ Mod Edit ผมสร้างดาบด้วยเนี่ย ผมเคยสร้างดาบอันเนี้ยเนี่ยไอ เนี่ยดาบอันเนี้ยเลยนะ อันนี้เลย ผมกดแก้ไขแล้วมาดาบอันนี้ ที่จริงวัสดุมันใช้ไอเนี่ยค้อนอันนี้นะครับนะ ในการใช้ผมซึ่ง นั่นแหละนะ ใช้มันซึ่งมันก็หนักมากด้วย ถ้ายิ่งใหญ่ยิ่งหนัก ซึ่งผมปรับมันเพื่ออะไรวะ โอเค ไม่เป็นไรเถอะ ถึงแม้มันจะทำให้ตัวละครถือยากก็ตาม แล้วผมจะสอนวิธี Copy ด้วยนะครับ หรือ สอนวิธีเซฟนั่นแหละ โอเค สมมตินะมีเจ้าข้าวโพดแมนแล้วก็ ปืนแล้วก็สมชายใช่ไหมครับ กด ให้ท่านผู้ชมเนี่ยกดค้างใช่ไหมครับ หลังจากนั้น ชมนั้น เอานิ้วกลางออกนะครับนะ นี่มันจะเป็นอย่างนี้ใช่ไหม แล้วจากนั้นท่านผู้ชมปล่อยมือ ตัวมันจะเป็นโปร่งใสเหมือนผีนะครับนะ หลังจากนั้นให้เรากดค้างไว้ที่ตัวอะไรตัวหนึ่งก็ได้นะครับแล้วเช่นสมชายเนี่ย หลังจากนั้นให้เรากด ไล แรงโน้มถ่วงก็ได้นะครับนะนั่นแหละ ให้กลับมามีแรงโน้มถ่วงแล้ว นี่เจสมชายมันตัวเตียกไปแล้วนะครับนะ หรือก็ให้ตัวมันโปร่งใสทะลุนะครับนะ ตีละกา รังสีน้ำปินนะ รองนะครับนะ ข้าวโพดแมนนี่ ตัวโหดเลยตัวโหดอ่ะ มันเหลือแค่แขน เหลือแค่แขนนะครับนะ มันเหลือแค่แขนเจ้าโคตรเข้าโคตรแมนนั่นแหละ คือ เหลือแค่แขนนะท่านผู้ชมจริง อาจจะมีเสียงอะไรเข้ามาแทรกนะครับนะเพราะว่าไอ้จักรจันโง่แน่มั่งล็อกตลอดเวลานะครับนะเพราะว่าผมอัดคลิปช่วงกลางคืนนะครับนะนี่ ถ้าเรากดเอา copy ออกมาโดยที่เรายังไม่ได้เซฟเนี่ยมันก็จะกลายเป็นกล่องโง่ๆโอเค แล้วตัวทั้งตัวผู้ชายคนนี้ เนี่ยไอหมอเนี่ยมันทะลุนะครับนะยกไปทะลุพื้น นี่ เช่นอาร์เซโนแมนแล้วกันเห็นชัดมาก นี่อย่างกับผี นะ อย่างกับผีแล้วเราไม่สามารถจับ snowman เคลี้ยงใส่ชายคนนี้ได้ สมมุตินะ ไอ้ปืนอีกจักรวาลหนึ่งเนี่ยมันคิดว่าผี ที่จักรวาลนี้นะครับนะ มันก็เลยคิดจะจัดการนะครับนะ โอเค เราจัดปืนก่อนโอเค แล้วที่ผมใช้ตัวนั้นแล้วใช่ไหมโอเคเล็งแล้ว โอเคพอมันยิงเสร็จแล้วนะครับนะ เราถือตรงนี้ หลังจากนั้นให้ยิงเลยแล้วครับนะ เห็นไหม เมื่อเป็นอีกอย่างเลย มันไม่เป็นไรนะครับนะ เดี๋ยวจะกดมือชิบหายนะดูท่านผู้ชม ยิงไม่เข้าเลยนะครับนะ นี่ ด้านหลังมันโดนแทนนะครับนะด้านหลังมันโดนแทนแล้วก็กล่องมันโดนด้วย อาจจะมีเสียงหมานะครับนะเนื่องจากบ้านผมมันเลี้ยงหมานั่นแหละ เนี่ยเช่นคนด้านหลัง มีคนยิงฉัน
Oppo Reno 7 Series 5G เป็นตัวเองได้ไม่จำกัดด้วย Portrait
เกมนี้คือมีโฆษณาเหมือนกันนะครับนะท่านผู้ชม โอเคไม่เป็นไรเนาะ โอเค กดกลางกระบาดกากบาดกากบาดโอเค ดูมันจะกลายเป็นสภาพแบบเดียว แค่นิดเดียวก็ยังโดนเหรอ นั่นแหละหลังจากนั้น เนี่ยให้กลางอาณาเขตนะครับนะ กลางอาณาเขต กลางอาณาเขต กองอาณาเขตนี่ ประมาณนี้นะครับนะ เฟียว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 นะครับนะ โอเค โอเคแป๊บหนึ่งนะผู้ชมนะ จะคมแค่ลูกกระสุนอย่างเดียวเท่านั้นนะ ลูกกระสุนลูกกระสุนเอาไปลูกกระสุนจัดเจ็บ เอาอย่างหมอนี่ออกไปก่อนนะครับนะ นี่ แป๊บหนึ่งนะครับนะจบคลิปก่อนจบคลิปจบคลิป